โยสวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hopper Blog Channel ครับ และคลิปนี้ ten way to cartwheel หรือ สิบ ท่า cartwheel ครับผม เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปเริ่มกันเลย ท่าที่ หนึ่ง cartwheel สอง elbow cartwheel สาม one hand cartwheel สี่ head cartwheel ห้า Gumby หก round off เจ็ดไม่รู้จักชื่อ แปด walking cartwheel ท่าที่เก้าไม่รู้จักชื่อ สิบ beginning cartwheel เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับท่า cartwheel ในวันนี้นะฮะ ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย เป็นประโยชน์หรือเปล่าไม่รู้นะครับ หวังว่าจะได้ไอเดียอะไรดีๆ ไปทำท่าหรือทำ combo ใหม่ๆนะครับผมซึ่งท่าพวกนี้ก็ไม่ได้มีอะไรสำคัญมากครับ อยู่ที่ความครีเอทีฟครับผมก็มั่วๆเอาในนั้นแหละบางท่าก็ไม่รู้จักชื่อด้วยซ้ำทำได้อย่างเดียวแต่ไม่รู้จักชื่อเลย ก็ตามนั้นแหละโอเคครับ ถ้าคนชอบ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับผม อย่าลืมคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจ หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ใต้คลิปนี้หรือด้านนี้ถ้าดูจากแพลตฟอร์มอื่น และกดแชร์ด้วยอย่าลืมกดแชร์ด้วย แล้วเจอกันที่ต่อไปครับบ๊ายบาย